ดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาดูการทำแคบหมูค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ตอนนี้ครูคำพันธ์กำลังทำแคบหมูค่ะ ช่วงนี้กำลังต้มนะคะ นี่ค่ะ น้ำใกล้จะแห้งแล้วค่ะ FC ค่ะ น้ำใกล้จะแห้งแล้วค่ะ แล้วก็เคี่ยวต้มไปเรื่อยๆค่ะ พอน้ำแห้งปั๊บน้ำมันก็จะออกมาค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง เป็นแคบหมูสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ สูตรการทำแคบหมูนะคะ คุมพัน ใส่หนังติดมันตรงนี้ค่ะ1 กิโลกรัม คุมพันจะใส่น้ำดื่มสะอาด700 มิลลิลิตร ใส่น้ำส้มสายชู100 มิลลิลิตร ใส่เกลือ1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ต้มไปจนน้ำแห้ง พอน้ำแห้งน้ำมันก็จะออกมาค่ะ นี่ค่ะ คุมพันก็จะทำให้เราได้ดูอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ในช่วงที่ทำแคบหมูคุมพันก็จะสอดแทรกความรู้เทคนิคประสบการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับ การสอนภาษาไทยค่ะ ให้กับ FC ได้ฟัง เป็นเพลงภาษาไทยด้วย นะคะ ก็ต้อง ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ คุณพันก็จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ เป็นเพลงที่ คุณพันประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เป็นเพลงอักษรนำนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นเพลงอักษรนำค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เด็กไทยจงสนใจหอนำมองหน้านนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทย สนุกสดใสชื่นในชีวัน สนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมูเลิศรู้หนักหนา วือหวาสนุกสุดครัน ครื้นเครงไทยเฮาสุขสันต์ หอนำนั้นสำคัญมากมาย หอนำนั้นสำคัญมากมาย อย่าอยู่อย่างไรวิญญาณ อยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลายสุขใจกายชื่นในชีวี สุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจหอนำมองหน้านนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวัน สนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมูเลิศรู้หนักหนา คือว่าสนุกทุกครั้น ครื้นเครงคลายเหงาสุขสันต์ หอนำนั้นสำคัญมากมายหอนำนั้นสำคัญมากมาย อย่าอยู่อย่างไรวิญญาณ อยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลาย สุขใจกายชื่นในชีวี สุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีจบลงไปแล้วค่ะเพลงอักษรนำค่ะ ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองสำหรับนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ ต่อไปคุณพันธ์จะร้องเพลงสระอให้ฟังนะคะคุณพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองเช่นเดียวกันค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เออาอะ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 คือสระอเออาอะคือสระอครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะครูไม่อยู่แล้วอย่า ทะเลาะสระเอนั้นมานำหน้าสระเอนั้นมานำหน้าสระอานั้นนาจงรีบมาเร็วไวสระอะจงมาทันใดจงรีบวิ่งไปเดี๋ยวไม่ทันสระอาเออาและสระอา เออาและสระอะจงจำไว้นะนั่นแหละสระออ้าวอออออออ้าวอออออเออาอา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 คือสระอเออาอาคือสระอครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะ สระเอนั้นมานำห สระเอนั้นมานำหน้าสระอานั้นนาจงรีบมาเร็วไวสระอะก็จงมาทันใดจงรีบวิ่งไปเดี๋ยวไม่ทันสระอาเออาและสระอาเออาและสระอาจงจำไว้นะนั่นแหละสระออ้าวอออออออ้าวออออออสระอมี ผสมด้วยสระเอสระอาแล้วก็สระอะนะคะ สระอเป็นสระเสียงสั้นเวลาอ่านแจกลูกสะกดอ่านแจกลูกก็จออจองอองอทออทอบออบอคออคอ ซออซอ เออาอะเป็นสระผสมที่มีสระสามสระมาผสมกันนะจะค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเพราะนั้นก็ใช้เพลงสระอภูมิพันธ์ไปสอนได้เลยนะคะนักเรียนก็จะอ่านและเขียนคำที่ผสมสระอได้ถูกต้องคล่องยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะภูมิพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานอาชีพใดขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตก็ ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อภูมิพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะทำงานในประเทศหรือทำงานต่างแดนต่างจังหวัด ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการทำงานเฮงๆปังๆ ได้เงินได้ทองกลับมาบ้านเด้อค่ะเด้อตั้งหลักปักฐานให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกอย่างเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ภูมิพันธ์เป็นกำลังใจให้สู้ๆการงานทุกอย่างก็สำเร็จได้ด้วยความเพียรค่ะ การงานทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยความเพียรเราจะต้องมีความเพียรมีความวิริยะอุตสาหะเราจึงจะประสบความสำเร็จในการทำงานค่ะ สู้ๆนะคะขอให้ FC ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ นี่ค่ะเคี่ยวไปอีกสักหน่อยนึงแล้วเราก็จะแช่น้ำมันไว้ประมาณ10 นาทีนะคะช่วงนี้ค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็วันนี้ก็ ตอนขณะนี้ฝนก็ตกไปปลอยๆนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ใกล้แล้วค่ะเริ่มเหลืองแล้วค่ะอีกสักพักนึงก็จะ แช่น้ำมันไว้แล้วก็ทอดรอบสองนะคะนี่ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ อีกน้อยนึงค่ะพี่น้องนี่ค่ะอีกนิดเดียวค่ะ FC ขานี่ค่ะ นี่ค่ะ ต่ออีกเพลงนึงค่ะเพลงภูมิพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองเช่นกันค่ะ ภูมิพันธ์จะร้องเพลงสระเอะค่ะ เอกับอาเออาคือสระเอชาชาชาเอกับอาเออาคือสระเอชาชาชาพวกเรามาเรามามาด้วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดีลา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  ลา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  ลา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  ลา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 เอกับอาเออาคือสระเอชาชาชาเอกับอาเออาคือสระเอชาชาชาพวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดูกวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดีลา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  ลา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  ลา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 สระเอกับสระอาเออะเป็นเอเป็นสระเสียงสั้นนะคะ กอเอเกตอเอเตลอเอเลปอเอเปเปดอเป็ดดอเอเจเจดอเจ็ดชอเอเชเชดอเช็ดมอเอเมเมดอเม็ดปอเอเปเปนอเป็น คำที่ผสมสระเอเมื่อมีตัวสะกดสระอาจะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูค่ะพอแล้วค่ะ FC ค่ะปิดไฟ ปิดไฟค่ะปิดไฟค่ะ เทจวดเลยค่ะนี่ค่ะเทเลยค่ะพี่น้อง เทเลยค่ะ นี่ค่ะเราจะแช่ไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ แช่ไว้ประมาณ10 นาทีค่ะ FC ขาเนี่ยค่ะ10 นาทีเดี๋ยวเรามาดูการทอดรอบที่2กันนะคะ แช่ไว้ประมาณ10 นาทีค่ะนี่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวค่อยมาดูมาติดตามดูการทอดรอบ2ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวคมพันแช่ขอแช่ไว้สัก10 นาทีก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นการทอดแคบหมูรอบที่2ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกำลังทอด แคบหมูรอบที่2ค่ะ การทอดแคบหมูรอบที่2เราจะใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีค่ะ ช่วงนี้เราก็เบาไฟลงก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อนสุกค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าน้ำมันร้อนแล้ว จะไหม้เร็วนะคะ ต้องดูด้วยนะคะ FC ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ฝนตกค่ะพี่น้อง ก็จะมีเสียงฝน เสียงฝนค่ะ เริ่มตก แรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วค่ะ เสียงฝนตกแล้วค่ะพี่น้อง เสียงฝนตกแล้วก็ จะมี เครื่องเสียง วันนี้มีงานแต่งค่ะ อยู่ในหมู่บ้านคูมพัน ก็จะมีเครื่องเสียงตึ้งต่ำตึ้มต่ำอยู่นี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ ว้าว เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เป็นมืดๆด้วยค่ะพี่น้อง ฝนตกก็จะเป็นมืดๆ ไม่ค่อยสว่าง ซีค่ะ ว้าว สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว เสร็จแล้วค่ะ แคบหมูสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันสวยๆกรอบๆค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ทั้งกรอบทั้งฟูทั้งอร่อยเดี๋ยวคมพันเคี้ยวให้ฟังนะคะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ FC ขานี่ค่ะ โอ้ว้าว ทั้งกรอบทั้งฟูทั้งอร่อยเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวเคี้ยวให้ฟังนะคะ ทั้งเสียงกรอบทั้งฝนตกค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ